อีก1 นาที กำลังยิงต่อสู้ศัตรูถูกน็อกแล้ว ศัตรูอยู่ตรงนี้ ศัตรูถูกกำจัดแล้ว กำลังยิงต่อสู้ ศัตรู ระวังตัวล่ะมีอีกทีมกำลังโจมตี ศัตรูถูกน็อกอีกรายแล้ว เป็นโอกาสช่วยกลับมาตัดสินใจเลือกกันเถอะอีก10 วินาทีวง safe zone อยู่ใกล้ๆ ทั้งทีมถูกกำจัดแล้ว
คำเตือน
เราตัดสินใจ
มี care package กำลังส่งมา
ดีเลย skill ultimate ของฉันพร้อมแล้วน็อกดาวน์หมู่ พบศัตรูกำลัง reload ดาวหมู่ พบศัตรู
Mello Topup บริการเติมเกมเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% มีเกมให้เลือกมากมาย สามารถแอดไลน์ได้ที่หน้าจอหรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมแอดนำหน้านะครับเดี๋ยวจะหาร้านไม่เจอนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง ducklaz นะครับ วันนี้เรามาเล่นโหมดธรรมดากันนะครับผม ใครที่ขอเข้ามา ผมจดในบันทึกแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมทำให้นะครับ แล้วก็การตั้งค่า iPad เดี๋ยวผมทำให้นะฮะ โอ้โห
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
น็อกหนึ่ง โอ้ย เพื่อนกระเด็นออกมาได้ไงวะน่ะ
ประเดิมศพแรกทำต่อไปแล้วประเดิมศพแรก
โอเค ลาฟาน็อก
เราน่าจะรู้ตัวก่อนหน้านี้สังหารศัตรูแล้วฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
เมื่อกี้ลงกี่ที่นะไม่ได้ดูเลย
กำลัง reload
ขวาเอ้ยขวาขวา ก็แตก
สู้
อีกนัดเดียว
เขาเห็นฉันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
น็อกชิน
น็อกดาวน์หมู่ทำได้ดีมากผู้นำสถิติสังหารมีผู้นำสถิติสังหารรายใหม่
เพื่อนเราจะน็อกอีกแล้ว ใจเย็นเด้อ
มาระวังพวกเขาล่ะฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
เดี๋ยวผมไป
ช่
เฮ้ยข้างหลัง
กำลังจะเข้าสู่เฟส
โอ้โหอย่างเยอะ เยอะจัด
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ขอเวลาแป๊บ เขาน่าจะซ้ำเพื่อนเราอยู่โอเคน่าจะไปบวกได้ตอนนี้ครับ ไปแล้วมา มาเลย
มีไฟสัญญาณเกิด
ขวาหนึ่ง หนึ่ง
ดูไปสองสามราย
โอเคซ้ำก่อนเลย
มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้
มีไม่ <laughs> ระวังไอ้เพื่อนเขาระแวง โอเค ขอขดอกหนึ่งก่อน
แล้วทำได้ดีมาก
โอเคครับ
กำลัง reload
เดี๋ยวไปเก็บไอ้พวกนี้ให้หมดก่อนนะแล้วค่อยไปช่วยเพื่อนนะ น่าจะด้านล่าง โอเคด้านล่าง เตะตัวเดียว
แล้วฉันกำลังยิงต่อ
เฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อยเกือบแตก
นั่นเป็นรายสุดท้ายในทีมนั้นแล้วมิตินี้ดูมีพัฒนาการนะ
เฮ้ย R301 มา โอเคเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนครับ
ระเบิดผ่านมิติว่าง
จังหวะที่เพื่อนน็อกนี่ไม่จำเป็นต้องรีบนะครับค่อยๆเล่นค่อยๆคิดว่าเราจะทำไงต่อนะครับ
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
ถ้าไม่ไหวก็ถอยก่อน ถ้าในแรงนี่ ถ้าไม่สามารถดูประเมินสถานการณ์แล้วไม่สามารถไปชุบเพื่อนได้ก็ปล่อยเลยนะครับ ไม่งั้นแต้มเราก็ลด
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
คนเล่นแรงควรจะเข้าใจจุดนี้นะครับ แต่ผมว่ามีบางคนก็ไม่เข้าใจนะ
เพื่อการตัดสินใจที่ถูกมีเวลาน้อยกว่า30วินาทีวง safe zone อยู่ใกล้ๆ
ซ้าย ด้านล่างวะ นี่ไง
ทีมกำลังจม
เดี๋ยวขอ finish ก่อน มา เพื่อนเราน็อกอีกแล้ว
ทั้งทีมถูกกำจัดแล้วเราตัดสินใจถูก
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน ไอ้ตี้ข้างหลังผมนึกว่าจะหมดแล้วนะยังไม่หมดอีก
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
เพื่อนเรา ซวยเลย ไหนเอ่ย โอ้ยโดดเป็นลิงเลยฮะเร็วจัด
มี care package กำลังส่ง
ดีเลย skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
เฮ้ย น็อกหนึ่ง
มี care package กำลังมากำลังยิงต่อสู้
อีกสองตัว ซ้ำก่อนเลยไม่เปิดโลกเหรอจ๊ะซ้ำก่อนนะจ๊ะ
กำลัง reload
ตัวปลอมไม่ได้
ระวังลูกระเบิด
เอ้ยไป
ระวังอาสตาร์กำลังขว้างระเบิดเธอไหม
จัดไป ต้องโดนสักลูกเลยนะ
เตรียมประตูวาร์ป
โอเคโดนครับชาร์จเลย ไป
วางประตูวาร์ป
สองตัว
กำลัง reload
<laughs> อุ้ยข้างหลังมา
ยิงต่อสู้ อีกทีมกำลังโจมตี
ข้างหลังตี้หลังมาครับ ข้างบนข้างล่างเลย เราต้องถอยก่อน อู้ เฮ้ยติด
กำลัง reload
เอ้ยตายสักที
สมาชิกรายสุดท้ายถูกกำจัดแล้ว
เหลือที่ใหม่ครับ
เข้าใกล้ชัยชนะอีกหนึ่งทีม ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
ไปถอยก่อนเยอะจัด หามุมเล่นนะ
พวกเขาเห็นฉันแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
เจ็บเจ็บเจ็บผมเนี่ยเจ็บ <laughs> ต้องถอยก่อน
หายไปครึ่งเหลืออีกครึ่งฉันกำลังชาร์จเกราะ
เฮ้ยขวาขวาขวา เออ
ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่ กำลัง reload
น็อกตัวเหลือตัวเดียวละ
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
เหลือตัวเดียวแล้ว เฮ้ยข้างหลัง
ศัตรู
ก็แตก สวย
มีอีกทีมกำลังโจมตี
โอ้เยอะมากเยอะมาก
กำจัดทั้งทีมแล้ว
เวลายิงอ่ะอย่ายืนนิ่งๆแบบเมื่อกี้นะครับมันจะเป็นเป้านิ่งให้เพื่อนนะ เอ้ยมันจะเป็นเป้านิ่งให้ศัตรูยิงนะครับผม
มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้
ชุบข้างบนเรือได้นะครับ โอ้โห ชุบ 2รอบเลยจ้า
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้เลเวล 3
<laughs> โอเคไม่เป็นไร
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
คนเราก็ค่อยๆเก่งค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับไม่มีใครเก่งมาแต่เกิดนะ
กำลังรักษายังคอยระวังรอบๆอยู่
อย่างเพื่อนตายนี่ผมก็ไม่หัวร้อนนะครับเพราะว่าผมเข้าใจว่าเขาเล่นเต็มที่สุดแล้วก็ได้แค่นี้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวฝึกเก่งก็เก่งขึ้นเรื่อยๆนะ
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้เลเวล3มีแม็กเพิ่มความจุกระสุน
จะเล่นเกมให้เก่งมันต้องมี mindset บวกนะ โอ้ยนิดเดียว
กำลัง reload
นอกแล้ว ได้เวลาชาร์จแล้วครับผม ยิงจังเลย นี่
ศัตรูแล้ว
สองตัวครับข้างบนหัว ผมว่าเขาน่าจะลงมาด้านล่าง อู้เกือบ เฮ้ย ติดผมขึ้นไม่ได้ โอเค sniper ซ้าย ลงมาแล้ว
กำลัง reload
เฮ้ยเกือบน็อกแล้ว สวย ซ้ำก่อนเลย โอเคเรียบร้อย2ตัว
ทั้งทีมถูกกำจัดแล้ว ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
โอ้อย่างเยอะ เยอะมากครับผมท่านผู้ชม
มีพานท้ายตรงนี้เลเวล3
โอเคเดี๋ยวเก็บของเสร็จแล้วก็เข้าวงกันนะครับ
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper
เข้าวงกันดีกว่า เฮ้ย นี่ไงซ้ายมือครับเห็นคน
มี อะไรดีๆอยู่ทางนี้
เฟด สีแดง สีแดงเด่นเป็นสง่า โอ้โห เขาเฟดกลับเลยอะ เอ้าโผล่ด้านบน เรียบร้อยสิครับอย่างนี้ สวย
รายสุดท้ายทำได้ดีมาก
เล่นกับ Devolution นี่ระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามันรูดแรงแล้วก็เร็วมากเลยนะ ถ้าสู้แบบซึ่งๆหน้านี่ไงก็แพ้ครับ ต้องเล่นแบบ Snapshot ที่ผมเคยสอนอะ แต่บางทีผมก็ลืมใช้ Snapshot เหมือนกันครับ โดดไปใส่แบบตรงๆ ตายเลย ข้างล่าง
พบเป้าหมาย
ยิงฟรี น็อกหนึ่ง โอ้โห เกือบน็อกเกือบน็อกเอ้ย
ทีมกำลังโจมตีมีสมาธิล่ะ
ขวามา ก่อนจะแตกแล้ว ถอยก่อนถอยก่อน เยอะเยอะเยอะ
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
ในถ้ำก็มีแล้วก็ข้างล่างก็มีเนี่ย เฮ้ย ผมจะเอาระเบิด ไม่ใช่ ผมจะเอาระเบิด
ระเบิดมือ
เออ
กำลังคว้างอาร์พบเป้าหมาย
นี่น่าจะเป็นตัวปลอม ดันได้ปะ เขากลางโลกพอดีไม่งั้นน็อกอ่ะ
พวกเขาเห็นฉันแล้ว
เขาดันเขาดัน ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
วิ่งผ่านมิติว่าง
ถ้าจิบบี้ไม่กลางโลกเมื่อกี้คือแบบ
กำลังวาง
น่าจะตายนะ โล่เล็กโล่ชิลเขาอะ
วางประตูวาร์ปแล้ว
โอเค ตามมาป่ะโอเคกลับแล้ว นึกว่าเขาจะมาบวก มาไหมมาไหม ถ้ามาโดนนะ โอเคไม่มาครับ อุ๊ยอุ๊ย
พวกเขาเห็นฉันแล้ว ต่อสู้อยู่
เขาดักรออยู่ตรงนี้เลยนะ ไม่ยอมไปด้วย โอเคก็แตก
ฉันต้องชาร์จ
เดี๋ยวเราอ้อมซ้ายไปเล่นซ้ายเขาดีกว่านะ
มี care package กำลังส่งมา
ระวังมี care package กำลังมา
เพื่อเราน็อกแล้ว ตอนนี้ยังไปช่วยไม่ได้ครับ ตัวปลอมเต็มเต็ม
กำลัง reload
ไหนใส่มา
มีผู้ซ่อนไอเทมกำลังมา
เกือบน็อกแล้วนิดเดียว ไปซ้ายมา อู้เต็มเต็ม
พวกเขาเห็นฉันแล้ว
Revolution ถอยแล้ว ไอ้ใจเย็นใจเย็นหลบก่อน โอ้โห
ชาร์จเกราะเพิ่ม
เกือบไปโดน Devolution
รอบที่3เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
เขาดันมา
safe zone
เอาวิลาด เรียบร้อยน็อกสิครับผม
กำำลัง reload
โอ้โห ดีนะเขาไม่ชาร์จมา2ตัวเมื่อกี้
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
ถ้าชาร์จมา2ตัวไงผมก็แตกครับ เฮ้ยข้างบนหัวข้างบนหัว ลงมาแล้ว เออ
ยิงใส่
อุ้ย reload ชาร์จ
ศัตรูแล้ว อีกหนึ่งทีม
เชด
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
ช็อต wall jump ยิงเมื่อกี้แบบ ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเลยนะเนี่ย
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ว้า ขนาดตัวผมเองผมยังงงเลยผมทำได้ยังไง ปรบมือ สุดจัด ทันไหมเนี่ย
มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้
ทันครับ
กำลัง reload
อันนี้เดี๋ยวไปชุบเพื่อนด้านบนนะครับเนี่ย
ฉันกำลังรักษาตัวอยู่
บอกแล้ว wall jump มีประโยชน์นะครับ ใช้กันด้วยนะ ไม่ว่าจะจัมป์กลับหลังจัมป์ไปข้างหน้าจัมป์ถอยหลังอะไรเงี้ย มีประโยชน์ครับ ผมยังอึ้งอยู่เลยเมื่อกี้ผมทำได้ยังไง เอ้ยเลย ข้างหลังข้างหลัง <laughs> เหลือแค่ตี้เดียวแล้วครับ เดี๋ยวผมอาจจะทำ challenge 10 เกม เล่น 10 เกมดูนะครับผมว่า ผมจะชนะหรือแพ้กี่เกมนะครับ ผมไม่โกงแน่นอนบอกเลย ตอนนี้ก็รอครับ ไม่รู้จะไปหาคนที่ไหน
มีเสบียงเพิ่มเติมอยู่ทางนี้
รอสักพื้นที่หนึ่งแล้วก็ลองส่อง นี่ไง นี่ไง ลองส่องไปเรื่อยๆนะครับ
ที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
อีบอต้า ยิงเรียบร้อย
รู้แล้ว
ฝึกยิงแกแม่นๆด้วยนะครับผม
กำลังเจาะอุโมงค์กระโดดผ่านมิติว่าง
แบบนี้มันกว้างนะ ไปแล้วครับผมชาร์จแล้ว มา
วางประตูวาร์ปแล้ว
ซ้าย น็อก
ศัตรูแล้ว
ว้าว
กำลังถูกยิงใส่ ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
โอเคเพื่อนค้ำไปก่อนนะ ผมปั๊มอยู่เมื่อกี้ สวยเหลือตัวเดียว
แล้ว
นี่ไง เออ สวยงามครับผม เพื่อนร่วมทีมมันก็โอเคอยู่นะ เป็นยังไงบ้างครับผมคลิปนี้ได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินบ้างไหมครับ ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Ducklaz ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าเกิดน้องๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Ducklaz ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย